ก่อนใส่บาตร อย่าลืมอธิษฐานและกล่าวตามนี้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มีธรรมะดีๆในหัวข้อเรื่อง อย่าลืม ก่อนใส่บาตร อธิษฐานตามนี้ เป็นเศรษฐีไม่ตั้งตัว ชีวิตรุ่งเรือง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่จะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ตื่นเช้าไปวัดทำบุญตักบาตร เป็นประเพณีที่คนไทยปฏิบัติสืบต่อกันมานาน เริ่มต้นทำสิ่งดีๆด้วยการทำบุญตักบาตรแบบไทยๆ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ต้อนรับความเฮงไปตลอดทั้งปี การงานเจริญก้าวหน้า และเสริมดวง โชคลาภ เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย หากตั้งใจว่าจะทำบุญ ตักบาตร ถวายสังฆทาน ไม่ต้องหาฤกษ์มงคลใดๆ เพียงจัดเตรียมอาหาร ปรุงสุกใหม่ และสะอาด รอพระภิกษุสามเณรที่ไปบิณฑบาตตามละแวกบ้าน ตามวันที่สะดวกได้เลย หรือจะไปร่วมทำบุญตักบาตรในงานพิธี ทำบุญใส่บาตรข้าวสาร อาหารแห้ง ในเทศกาลต่างๆ ตามหมู่บ้าน เทศบาล หรือสถานที่ต่างๆ ที่จัดขึ้น ขณะตักบาตรควรอยู่ในอาการสำรวม และไหว้รับพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต และอย่าลืมกล่าวคำอธิษฐานด้วยนะคะ องค์ประกอบในการทำบุญ ประกอบด้วยหลักการสามประการ หนึ่ง สิ่งที่นำมาทำบุญ บริสุทธิ์ หรือวัตถุบริสุทธิ์ สอง มีเจตนาบริสุทธิ์ หมายถึง ผู้ให้ต้องมีใจบริสุทธิ์ สาม ผู้รับบริสุทธิ์ หมายถึง พระสงฆ์หรือบุคคล ผู้ที่จะให้ต้องบริสุทธิ์ วิธีปฏิบัติตัวในการใส่บาตรที่ถูกต้อง ควรทำดังนี้ หนึ่ง ในการใส่บาตรไม่ควรเฉพาะเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง การตั้งใจตักบาตรแบบไม่เป็นการเจาะจงอย่างนี้ มีผลานิสงส์มากกว่าการตั้งใจ ตักบาตรโดยเจาะจงแก่พระภิกษุหรือสามเณรรูปใดรูปหนึ่งโดยเฉพาะ สอง ขณะรอใส่บาตรให้ทำจิตตั้งมั่น ไว้ว่าจะใส่บาตรโดยไม่เจาะจง เมื่อพระเณรรูปใดเดินผ่านมา ก็ใส่บาตรไปตามลำดับ จนหมดอาหารที่เตรียมมา ไม่เลือกใส่องค์นี้ไม่ใส่องค์นั้น การใส่บาตรโดยไม่เจาะจงนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า มีผลานิสงส์มากกว่าการใส่บาตรโดยเจาะจง สาม เมื่อพระภิกษุเดินมาใกล้ จะถึงที่ที่เราอยู่ พึงอธิษฐานจิตเสียก่อน โดยถือขันข้าวด้วยมือทั้งสอง นั่งกระหย่งยกขันข้าวขึ้น เสมอหน้าผาก กล่าวคำอธิษฐานว่า สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหัง โหตุ ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นกิเลสเถิด สี่ จากนั้นลุกขึ้นยืนและถอดรองเท้า เพราะการสวมรองเท้า ถือว่ายืนสูงกว่าพระ ถือเป็นการไม่สมควร เหมือนเป็นการขาดความเคารพ แต่ก็มีกรณียกเว้น เช่น เท้าเจ็บ หรือเป็นที่น้ำขัง เฉอะแฉะ แต่ที่ไม่ควรก็คือ บางคนถอดจริง แต่กลับไปยืนอยู่บนรองเท้า ยิ่งสูงไปกันใหญ่ ดังนั้น ถ้าตั้งใจจะใส่รองเท้า ก็จัดที่ให้พระสงฆ์ยืนสูงกว่า ห้า เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว ถ้ามีโต๊ะรองอาหาร หรือรถยนต์จอดอยู่ด้วย ให้วางขันข้าวบนนั้น ยืนตรงน้อมตัวลงไหว้พระสงฆ์ แต่ถ้าตักบาตรอยู่ริมทาง ควรนั่งแล้ววางขันข้าวไว้ข้างตัว ยกมือไหว้พระสงฆ์พร้อมกับอธิษฐานว่า นัตถิเม สรณังอัญญัง สังโฆเม สรณังวรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสทิเม หูตุ สัพพทา สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของศาสดา หก หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเม ญาตินัง หูตุ สุขิตา หูตุ ญาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เวลาตักบาตรทำบุญ อย่าได้มีคำถามว่าการทำบุญนี้จะมีผลถึงผู้ตายหรือไม่ ผู้ตายจะได้รับประทานข้าวปลาอาหารนี้หรือไม่ เพราะเมื่อเราทำความดีมีความกตัญญูรู้คุณ ลำลึกถึงผู้ล่วงลับ หรือใครก็ช่าง ผู้รับจะได้รับหรือไม่ นั้นไม่สำคัญ เพราะหลักสำคัญอยู่ที่ว่าการทำทานช่วยให้เราเกิดปิติ และสิ้นความตระหนี่ เกิดความอิ่มใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ดี ครบถ้วนแล้ว ไม่มีสิ่งบกพร่อง ก็น่าจะเป็นการเพียงพอแล้วค่ะ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาล ให้บุญกุศลที่ท่านทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ